KORN-KRIT KIDZA
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้
วันนี้
พวกเรา
พวกเรา
KORN-KRIT KIDZA
KORN-KRIT KIDZA
จะมารีวิวกินอะไรกันดีวันนี้ อุ๊ย มันเป็นเข็มฉีดยาหรือเปล่านะ
เยลลี่เข็มฉีดยา
ใครไม่สบายหรอ มาบอกเพื่อนๆกันก่อนว่าวันนี้เราจะทำเข็มฉีดยาสีอะไรบ้างนะ
สีอะไรบ้าง สีเขียว สีส้มสีแดง
ส้มแล้วก็สีแดง น่ากินมากเลยไหน เราจะมารีวิวสีเขียวกันก่อนดีไหม
ดีสี
หยิบสีเขียวขึ้นมาคนละหนึ่งอันครับ ลองชิมซิ อุ๊ย เป็นยังไงกันบ้างนะ เยี่ยมเลยเหรอ
อร่อย
อร่อยเลยใช่ไหม
อร่อยเลย
มันทำยากไหมครับ
ทำยากมาก
จริงเหรอ แค่ปีโป้เองนะลูก เราทำจากปีโป้กันใช่ไหม
ใช่
เพื่อนๆก็สามารถให้คุณพ่อคุณแม่ทำได้ใช่ไหมคะ
ครับ
มันอร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
ไหนไหนไหนลองสีส้มมั่งสิ พี่กรณ์เอาก่อนแล้วครับ ฉีดเลย
ก็เหมือนกัน
มันเป็นรสอะไรอ่ะ รสอะไรครับพี่กรณ์
รสส้ม
อ้าวแขนพันกันแล้ว <laughs> รสส้ม
ต่อไปสีแดงนะ
เดี๋ยวรอน้องก่อนลูก รอกิดก่อน ทีนี้ถือไว้รอก่อนนะครับน้องกรณ์นะ
ครับ
พร้อมกัน สีแดงพร้อมกันแล้ว ว่ามันจะเป็นรสอะไร 1 2 3โอ้รสอะไรอ่ะ สตรอเบอรี่หรือเปล่า
สตรอเบอรี่
แอดแบนใช่ไหม
แอดแบน
ชอบไหมอ่ะ ชอบสีไหนที่สุดครับ
สีเขียวนี่อร่อยกว่า
สีเขียวอร่อยเหรอลูก
กินยังไม่หมดเลย
กรณ์ชอบสีเขียวใช่ไหม แล้วน้องกิดชอบสีอะไรครับ สีเขียวเหมือนกันหรอ
เขียวเหมือน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว แบ่งกันคนละหนึ่งอัน สุดท้ายแล้วครับ อย่ากินเยอะนะลูกแค่นี้พอแล้วนะครับ เดี๋ยวปวดท้องนะ หมดแล้ว ดีใจกันไหม
ดีใจ
โอ้ยใครทำให้กินครับวันนี้
แม่มุก
แม่หมูเหรอครับ
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ
สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบา
เจอกัน บ๊ายบาย
ย